เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรี ชวรัชต์ ทรงสุนทร เสนาธิการกองทัพน้อยที่ สอง พร้อมคณะผู้บังคับบัญชาได้นำกำลังพลกองทัพน้อยที่ สอง เข้าทำการทดสอบสมรรถภาพร่างกายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สอง ณ สนามหน้ากองบัญชาการกองทัพน้อยที่ สอง โดยได้ใช้ท่าในการทดสอบร่างกายแบบใหม่ ตามที่กองทัพบกกำหนด ประกอบด้วย ท่ากระดานคว่ำ หรือแพลงก์ ท่าดันพื้น พร้อมทั้งการวิ่งระยะทาง สอง กิโลเมตร ซึ่งกำหนดเกณฑ์ผ่านอยู่ที่ร้อยละ หกสิบ ตามเกณฑ์อายุของกำลังพล การทดสอบสมรรถภาพร่างกาย นอกเหนือจากเป็นการปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบกแล้ว ยังมีจุดประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ต่อกำลังพล ในการดูแลเอาใจใส่รักษาสุขภาพของตนเอง ให้มีสุขภาพแข็งแรงอยู่เสมอ มีความพร้อมทางด้านร่างกายต่อการปฏิบัติภารกิจต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปในอนาคตอีกด้วย